สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับ เลิกงานแล้วครับเก็บของแล้ว จานตั้มเก็บของแล้ว
สวัสดีครับเบาตั้มครับ
ไปเองหรือ
ฮักหน้าชาแนลฮะอะไรครับ
ไปเองหรือไปเองไหน
ไปรถมาครับ
รถบัสบ่
แมนทางไหนมันมีธุระ
อ๋อ อ๋อ ซื้อของก่อนนะพี่ร้านเปิดยังครับนี่
ครับ
เปิดหรือเปล่าครับนี่
เอาอันไหนครับ
ว่าจะเอากาแฟให้โชเฟอร์เพิ่นจังหน่อย ซื้อกาแฟพ่อใหญ่หน่องก่อน
กระป๋องเหรอครับนี่สมีแหละ
แม่นๆครับ
เลือกเลย
มาเลยครับ โอ้เมื่อคืนผมก็ซัดไปสามปองเอาบ่อยู่
แม่นว่า
ตาสิรับเล่นดนตรีพร้อมสิรับไปพร้อม
เขาจะว่าบวกกับอันนั้นได้ดี บวกกับพวกดิโพเอ็มร้อยไหม
บอกเมื่อคืนผมก็ใส่กับโสมแล้ว
แม่นว่า
กาแฟกาแฟสามปองนั่นโสมมันสองปองเมื่อคืนนี่ โสมโอที
เขาเจ้าเขาเจ้าว่ามันอยู่อยู่ด้วยครับ
พอเราบัดได้กิน เนี่ยนี่บัดนี้ เนี่ยบำรุงเนี่ยจังหน่อย
หลอดอยู่ฝั่งนั้นนะครับ
บ่เป็นหยังครับ เนี่ย น้อง เลิกงานแล้วไปต่อครับบุญนี้ ละบุรีรัมย์
ไป
บัด
อำเภอใดล่ะครับเนี่ย
ไปเล่นใส่ก่อนมื้อนี้
สามสิบ
สตึกครับ
สี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบสี่บาทครับ
แต่เปียก อันเงินใส่บริยังเงินน่ะ เอามาร้อยหนึ่งเอาขึ้นมา
เหลือพันพันสองครับ
เมียน โอ้จันเปียกเงินหลายเลยพี่น้องคุณนะ
เหลือพันสอง
จันเปียกเงินหลายเลยเพิ่น ว่าแต่ห้องเอาในจกปั๊บเลยเพิ่น
หลอดบ้านปะครับ
บ่แล้วครับ บ้านขาบ้านโพนโอ้บ้านโพนฟังหมอลำดีพี่น้อง
โอ้อันนี้มันอันโควิดสิครับก็สิแม่นกว่านี้อยู่
เออ แล้วก็บ่มีปัญหาบ่มีเรื่องบ่มีราวพร้อม เข้าท่าอยู่ครับ ว่าสิบอกให้ตีกันจักสี่ห้ารอบไปพอได้มาหมอลำเลิก <laughs> อยากนอนเฮียงไหลบ่ได้นอนมาแต่กรุงเทพฯใส่งานนี่เลย นี่น้องมาเอานี่ สองปองพออยู่บ่กาแฟเนี่ย เออ สองปองพออยู่บ่
เอาเอากาแฟป๋องนึงเอ็มร้อยขวดนึงมันก็
อืมเอาอีกเลยให้เราอีกคนหนึ่งครับ เอากาแฟสองปองเลย
มา
คือเอากาแฟนั่น
โอ้ย
ใช่ป่ะครับ
สิบสองโท
สอง ตาแข็งไม่เจ้ากินอะไรอ่ะ
โอ้ยกินกองเดียวก็ฮอดดอกตึก
บ่ ซัดลงไปโลด มันไกลอยู่ดิ
อยากแล้วสิว่าแล้วเนาะ
<laughs>
อยากได้บ่แข็งเลยมาเด้
เทกาแฟสู่พ่อใหญ่น้องกินครับ เนาะ เลิกงานแล้วครับ ถ้ามีแต่ มีแต่ติดรถบ้านแล้วก็ไปเลยตัวบัดเนี่ย มีแต่ติดรถแล้วก็แล่นวุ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 ่นรถพี่น้องบัดนี้ ก็เลยพ้อกันทักสตึกครับ สตึกบุรีรัมย์มาแรงเขาเล่นอยู่พุ่น มื้อนี้อยู่บ้านโพนก็มีวีระพงษ์ครับมื้ออื่นมีระเบียบ อยู่บ้านนี่ มีมีสามงานครับอยู่นี่มีสาม งานมีสามมื้อ อย่าเถียงกันครับอย่าเถียงกันเว้านำกันเว้าดีๆ การเว้าจากันนะเว้าดีๆ อย่าสิใช้อย่าสิใช้อารมณ์ครับ อาจารย์เต้ย
ผู้ใดผู้ใดแซ่ลงอ่ะ
อาจารย์เต้ยครับสั่งสอนดู สั่งสอนมันดูสั่งสอนมันดู เออ โอ้ยข่อยเมื่อย เสียงก็เฮียพี่น้องเสียงเริ่มหาย เมื่อคืนเราขึ้นร้องเพลงแล้วเขาเจ้าเสียงก็เลยเฮียเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนขึ้นเป็นพระสังนะเพิ่นเมื่อคืนเนี่ย อาจารย์ใจเช็คอีก โอ้ยเสียงผมเฮียเลยว่ะ ผมบอกอยู่ว่า เฝ้ามาเฝ้ามาพระสังกับบ่เฝ้ามาจังเทื่อ
โอ้ยก็นั่นล่ะก็จังว่านั่นล่ะ
ได้ขึ้นลำแทนพระสังเอาเอาออกแม่เดียวบังบังนี่ยังนี่พี่น้องเพิ่นยังเห็นหน้าเนี่ย
เอาบ่มันเฮ้ยบ่อยากเห็นหน้ายามนี
โอ้ยหน้ายังมีซั่น
้ เอาเห็นครึ่งหนึงก็ได้เอาเอาเห็นหน้าครึ่งหนึงก็ได้เอา
ขี้ไล่เลย คนน่ะครึ่งนึงกับคน โอ้
ใครอยู่ดอกเบียดเบียดเพิ่นบ่อีก
ไม่อีกว่า
เพิ่นนี่ดุยๆซื่อหาลางเที่ย
เออดูดูซื่อๆบ่มีอีกบ่มีอัก
บ่
คือก็คือเงียบไปเลย
แม่นครับ
อืม คันเราบ่ถือก็คือเงียบไปเลย
หลวงผมนี่บ่ถือมันก็อีกดิ
โอ้ยมันมีเก้าอี้นั่งไว้
เอานั่งนี่ครับ
เจ้านั่งตัวนั้นเอา
เอาเต่านะ
เจ้าตัวนั้นมานั่ง
ผมสิขึ้นไปนอนแล้วแล้วบัดนี้
หือ
อือ
ของไผนี่
ผมเงี้ยดม
โอ้จะขึ้นไปนอนแล้วแสดงว่าได้ที่แล้ว
ไอ้ทีแล้วครับพ่อไว้แล้ว ขออนุญาตบาดคำนะครับ
ไปครับไป
ตาเปียกเลย
พออาทิตย์มาแล้ว
ตาเปียกแล้ว
บ่ได้บ่เห็นตาสังวันบ่ได้ตัว
ยังใครอยู่อันหมู่ผมมานี่ที่บ่ฮอดสามสิบนาทีได้เดินทางมาแล้วบ่บ่ทันได้นอนอยู่ อาจากกรุงเทพแหม คันว่านอนมาในรถก็บ่ได้นอนเพราะปานใด โอ้พอมีแฮงย้อนนอนมันรถก็ได้พี่น้องเอ้ย เข้าดูมาบ่ฮอดสามสิบนาทีได้เดินทางมาบ้านโพนนี่ล่ะ ใครจะรอด ใครจะรอดพี่น้องเอ้ย เราก็สิเดินทางต่อ นั่นต่อครับ เดินทางต่อพ้อกันทางสตึก ขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องต้าวเบิร์ด แล้วก็ขอบคุณเอ่อ มาลัยน้ำใจครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจที่ให้อาจารย์นักดนตรีมา อัน ตั้งแต่มื้ออันเราไปอันอันนั้นผมบ่ทันแจกอยู่ผมบ่ทันอันแลกเงิน เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้ครับ ก็บ่แม่นว่าอั่นอันนั้นดอกว่าเราก็เฮ็ดคลิปพอพอแต่ผมก็มีคลิปพร้อมนะ พอแต่ให้ผมมีคลิปเพิ่นบ่ได้บอกให้เฮ็ดคลิปหรอกแต่ว่าผมนี่สิเฮ็ดเอง พอแต่มีอั่น พอแต่มีลงช่องแหน่แต่ว่า เซาเมื่อยซะก่อน ให้เงินมาดีๆจั่งอั่น จั่งเฮ็ดพี่น้อง บ้านนี้ก็บ้านบ้านอันนี้ก็บ่มีคลื่นเด้ครับ มื้อนี้ผมชนะว่ามื้อนี้ ผมชนะหมู่เลยมื้อนี้ คันว่าลงคลิปก็ได้หกเจ็ดคลิปมื้อนี้
โอ้ครับ
คันว่าไลฟ์สดก็ไลฟ์สดได้กว่าหมู่เลยมื้อนี้ ชนะหมู่เลยมื้อนี้
เออเออมันมัน
เข้าท่าอยู่ พออาทิตย์ก็สิได้ดอกนี่คลื่นแล้วหลายอยู่นี่
โอ้ยมาโทรศัพท์มันอาชีพบ่ได้ไหวว่ะ อ่านแล้วก็ดอนขึ้นอ่านแล้วก็ดอน
แต่ว่าอาจารย์การใช้นี่ พี่น้องเพิ่นทักอันเพิ่นคอมเพิ่นบอกว่าอั่นคือเงียบแต่ว่าท่าน ว่าเงียบจั่งใดเพิ่นบ่มีคลื่นแหม อาจารย์การใช้แหม คือว่าใช้ เอ ไอ เอส คือข้อยอยู่
เอาไอ้อันนั้น Wi-Fi แล้วดิใช้บ่ได้บ่
บ่รู้แหล้ว คือว่าคลิปก็บ่ได้ถ่ายอั่นไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ผม แต่พอบ่เห็นมันขึ้นแจ้งเตือนใน YouTube เลยพี่น้องแต่ว่าของผมโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องเป็นโอกาสของผมเลยมื้อมื้อวานนี่ ถ่ายคลิปลงคลิปใดก็มีแต่พี่น้องติดตามเขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งให้โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ผมแคปหน้าจอไว้อยู่เมื่อวานนี่เป็นประวัติศาสตร์เลยคลิปละ คลิปละหมื่นคลิปละหมื่นขึ้นไหม ขอบคุณหลายๆครับ เสียงก็เริ่มเฮียครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ไปรำเป็นพระสังให้เพิ่น พระสังบ่อยู่เมื่อคืนนี่โบวัดโบวัชระกับอั่นวัดศรีบดินทร์นั่น นอนหลับ ขึ้นฉากบ่ทันก็เลยฟ้าวแล่นลงไปรำครับเมื่อคืนนี่
พอแล้วคือเฝ้าตัวนี่
เอ้าไปรำ พี่น้อง เข้าไปผู้ใดผู้ใดบ่ทันนั่นเบิ่งผู้ใดอยากเห็นว่าผมไปลำอีหลีบ่เข้าซื้อเข้ากลุ่มปิดแล้วผู้ใดบ่ทันเข้าผู้ใดเข้าไปแล้วก็ไปรีเบิ่งครับคันมันแม่นก็แม่นคันบ่แม่นก็สิบ่แม่นแต่ว่ากับผมนั่นล่ะช่วงนั้นช่วงพ่อช้างหั่นข้าสิตัดหูดังเจ้านั่นนะองค์พระสังขอน้อมบายนะได้คาถาอันประเสริฐนะโอ้ยออกง่ายบ่เนาะรถติดง่ายบ่เนาะคันรถบ่ติดง่ายข้อยบ่ได้ไปไสเด้อนี่ไม่ฮ้อนแหมเฮาบ่ได้อยู่เวทีเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนเวทีกับอันรถบัสอยู่ไกลไกลพี่น้องเอ้ยไกลโพดไกลเหลือคันพ้อแบบนี้จักสองสามงานข้อยสิได้ขอลาอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ยดีเด้อพี่น้องนี่คันพ้อแบบนี้จักสามงานนี่ผมผมสิได้ขอลาเลยเดี๋ยวนี้รถอันเวทีกับรถอันจอดอยู่คนละโซนแหมผู้เขาเจ้าตัวน้อยๆเขาเจ้าก็ไปได้มาได้แล้วผู้เราตัวใหญ่บัดนี้ของเราแฮ่งหนักบัดนี้ใครจะได้อาจารย์เต้ยย่อมาซอยครับขอบคุณอาจารย์เต้ยนำขอบคุณน้องชายย่อให้คู่มื้อย่อมาซอยคู่มื้อพัดลมกับกระติกน้ำลางมื้อลางมื้อกับพัดลมกับเอฟเฟกต์จังซี้ขอบคุณอาจารย์เต้ยหลายๆย่อมาซอยอ้ายคู่มื้อใส่หยังไปเบิดใส่ไปซื้อน้ำซื้อกาแฟยามมื้อคืนขอบคุณหลายๆครับไงบ่
เมื่อย
โอ้ยบ่ต้องห่วงเลย
เมื่อยน้ำจอดไกล
เออมันเมื่อยยามไกลนี่แหละเมื่อยนำมันอยู่ไกลน่ะไกลโพดไกลเหลือเป็นกิโลพู้นแหมรถบัสกับอั่นวัดแหมเอ้าโอเคพี่น้องมาจ่มให้พี่น้องฟังซื่อดอกคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ